จอยไปนั่ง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 
อะไร
ให้จอยนั่ง นั่งนะ
ครับผม
อย่าเลย อย่าให้จอยเข้าไปเลย
นั่ง
ครูคนเดียวแหละครูมาตรงนี้ดีแล้วครูคนเดียวนั่นแหละถูกแล้ว
เทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ช่วยประทานพรให้คุณครูและครอบครัวจงมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรค ภัยทั้งปวงค่ะ แล้วก็ขอเป็นร่มโพล่มไทรสำหรับลูกศิษย์ทุกๆคน แล้วก็ขอให้บุญนี้จงสำเร็จทุกประการเทอญค่ะ
สาธุสาธุ ครับพี่ครับโอ้พี่ยืนเถอะจ้าพี่ยืนเถอะ พี่อายุเยอะ
ต้องรถแกไม่ชอบรถไม่มีน้ำ ไม่เอาแกไม่เอาน้ำไทย
จ้า
แกไม่เอา
ขอบใจจ้า
ค่ะ
ในวาระที่ เดือนสงกรานต์ยังไม่ไป
สงกรานต์
ยังไม่ไปไหน ในเทศกาลสงกรานต์นี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ทุกคน ที่ ครู รัก และเป็นห่วง ในเรื่องเพลงนะไม่ใช่เรื่องอื่น ก็ขอให้ ครอบครัว และผู้ที่รัก และผู้ที่นับถือ ของทุกท่าน จงได้รับแต่ความสุข ความสุขกายสุขใจมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้เป็น ที่พึ่งของลูกหลานต่อไป และขอให้ลูกหลาน ทุกคนพึ่งคุณยายคุณตาต่อไป จนคุณตาคุณยายจะไปสู่สวงสวรรค์ ขอให้ทุกคน จงมีแต่ความเจริญ ความสุข ทุกๆอย่างทุกๆด้าน เทอญ สาธุ